เขารู้สึกยังไงเวลาที่คุณแชร์คลิปที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาหรืออาจจะเป็นคนที่ดูดีกว่าเขา ก่อนแรกเลยนะคะ เขามีความรู้สึกว่า ทำไมเดี๋ยวนี้คุณถึงได้มีจิตใจไขว้เขวแบบนี้ แล้วเขาล่ะ ตอนนี้เนี่ยเขายังจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณอยู่หรือเปล่า หรือเป็นคนที่คุณยังนึกถึงอยู่หรือเปล่า เพราะเท่าที่เห็นน่ะ มันเป็นรูปที่ค่อนข้างที่จะคุณน่าจะมี passion กับตรงนั้นมาก เขาก็เลยงงว่าตกลงแล้ว คุณน่ะ มี passion กับสิ่งนั้นแทนเขาแล้วใช่ไหม หรือคุณน่ะกำลังไปตกหลุมรัก ใครเข้าหรือเปล่า คือมีความแอบหึงอยู่นั่นแหละนะ อืม แล้วเขาก็คิดว่า อ๋อ ใช่สิ ตอนนี้อ่ะ คุณอ่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีความสำเร็จแล้ว มีชื่อเสียงหรือว่าทำอะไรที่มันมีความโดดเด่น เขาก็กลัวไง แล้วก็คิดไปต่างๆนานาว่า เอ้ย มันใช่แน่เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้มีความเปลี่ยนไป แล้วเขาจะทำยังไงต่อ <laughs> เขาก็คิดว่า หรือว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะจบลงแค่นี้ มันจะเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นหรือเปล่า แต่เขาอาจจะบอกว่าเขาอ่ะมี passion กับคุณมาก ยิ่งเขาเห็นภาพนั้นเท่าไหร่ หรือสิ่งสิ่งนั้นเท่าไหร่ เขายิ่งมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ไหวแล้วนะ เขาเริ่มอดรนทนไม่ไหวกับสิ่งสิ่งนั้นแหละ มันเหมือนกับหัวใจเขาทำไม แตกสลาย เพราะว่าคุณอ่ะไปให้ความสนใจกับสิ่งอื่นแทนเขา การที่คุณน่ะรอเนี่ย ทุกวันเนี่ย คุณได้รอใคร รอเขาหรือรอใครกันแน่ เขามีความกังวลนะ <laughs> และแล้วมาดูว่าเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะทำยังไงกับคุณ เขา เขาก็จะมีความรู้สึกว่า เนี่ย ทุกวันนี้เนี่ย ที่ตัวเขาก็รอคอยคุณเนี่ย เขาจะต้องรอเคว้งหรือเปล่านะ คุณจะหันหลังให้เขาใช่ไหมเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะว่ามันนานแล้วใช่ไหมที่ไม่ได้เจอกันน่ะ ก็เลย ไม่สนใจแล้ว ไปสนใจกับคนอื่น ซึ่งรูปร่างหน้าตาดีกว่าเขา เขาเลยกลายเป็นคนในความลับของคุณหรือไม่ คือคุณจะไม่เปิดเผยแล้ว คุณจะเปิดเผยคนที่คุณชอบในคลิปนั้นๆ ซึ่งเขาก็แอบรู้ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ คุณไม่น่าจะเป็นเช่นนั้น เพราะว่าคุณน่ะคือคนในใจของเขา เขาไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน